สวัสดีครับ ผมไอ้รอนจากช่อง Ankle Mania ครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา 2-3 ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้เกินปีละ อาการก็ดีขึ้น 99% แล้วครับผม มันหายแล้วแหละ ก็เป็นปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะครับ ที่อาจจะหายไวๆดังนั้นผมเลยต้องหาข้อมูลด้วยเองนะครับว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้ ก็คลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงแก้วมังกรนะครับว่าคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะกินได้หรือเปล่า ข้อมูลทั้งหมดนี้อ้างอิงมาจากเว็บต่างประเทศนะครับ เรามาดูค่า pH ของแก้วมังกรกัน ค่า pH คืออะไร ค่า pH คือค่าวัดความเป็นกรดหรือด่างของน้ำหรือของเหลวนะครับผม ถ้าค่า pH นั้นต่ำกว่า 7 แสดงว่าน้ำอาหารหรือว่าของเหลวใช่ไหมมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับ ค่า pH ของแก้วมังกรจะอยู่ที่ 6-7 นะครับ มันแทบจะไม่มีกรดเลยนะผม ก็มันก็มีกรดแหละ แต่ว่ามีแค่นิดเดียว ถ้าอ้างอิงตามเว็บตามค่า pH เนี่ย ถือว่าแก้วมังกรสามารถกินได้เลยนะครับ แต่ว่าในเว็บต่างประเทศเนี่ยก็ได้ย้ำว่าแก้วมังกรถือเป็นผลไม้ที่ดีมากสำหรับคนเป็นกรดไหลย้อน ที่อยากหาผลไม้กิน เพราะว่าแก้วมังกรเนี่ยไม่มีไขมันน้อย แคลอรี่ต่ำแถมยังมีไฟเบอร์สูง ไฟเบอร์เนี่ยมีส่วนช่วยคนที่เป็นกรดไหลย้อนมากๆ เพราะว่าช่วยทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น ขับถ่ายสะดวก ช่วยเรื่องแน่นท้องได้ และแก้วมังกรเนี่ยยังมีวิตามินซีที่เอาไว้ช่วยสมานแผลทางอาหารที่เกิดจากการกรดไหลย้อนได้ มันก็โคตรดีเลยใช่ไหมครับผม คนที่มีปัญหาเรื่องปวดท้องหรือกรดไหลย้อนเนี่ย อย่างน้อยควรกินแก้วมังกรอาทิตย์ละครั้งนะผม อย่างไรก็ตามก็มีเคสที่คนรู้จักเนี่ยที่ผมรู้จักว่าเขาเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยเขาบอกว่าเขากินแก้วมังกรก็มีการอึดอัดท้องอืดเหมือนกันนะผม แล้วก็อันนี้คือข้อมูลที่ผมได้มาจาก AI นะครับ โดยทั่วไปแก้วมังกรปลอดภัยในการบริโภคสำหรับผู้ที่เป็นโรคกรดไหลย้อน และความเป็นจริง มักจะแนะนำให้กินแก้วมังกรเนื่องจากมีกรดต่ำและสามารถช่วยบรรเทากระเพาะอาหารได้ บรรเทาการระคายเคืองของอาหารได้ และแก้วมังกรเนี่ยยังอุดมไปด้วยไฟเบอร์ ซึ่งสามารถช่วยในการย่อยอาหารและป้องกันอาการกรดไหลย้อน อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคือตัวกระตุ้นกรดไหลย้อนอาจแตกต่างกันไปในแต่ละคนนะฮะ ก็นี่คือสิ่งที่ AI แจ้งมานะผม ก็เหมือนกับสิ่งที่ผมไปหาข้อมูลมาเลย ดังนั้นคนที่เป็นกรดไหลย้อนอ่ะ ถ้าอ้างอิงตามทฤษฎีนะ คนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะกินแก้วมังกรได้ แต่ว่าร่างกายคนเราไม่เหมือนกัน ก็ต้องลองดูตัวเองก่อนนะครับผม บางคนกินได้ บางคนกินไม่ได้ ก็สำหรับคนที่มีอาการกรดไหลย้อนที่เรื้อรังหรือว่ากำเริบอยู่ ก็ลองใช้กาวิสคอนบรรเทาได้นะครับผม ก็หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปเลย หรือว่าซื้อได้ใน Shopee ตามตะกร้าตรงนี้เลยนะผม ก็กดเข้าไปได้เลย ก็ผมทำคลิปเกี่ยวกับอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลย ก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ